ทำสวนค้าขาย ทุกอย่างไม่ได้ เหลือไว้แต่ อาชีพเดียว คืออาชีพภิกขาจาร เพราะฉะนั้นในรอบปีพวกญาติโยมทั้งหลายก็ทำบุญ ในระหว่างช่วงกลางพรรษาก็ให้เกียรติอาหาร ไปทำบุญที่ไหนในงานสังฆทานก็ข้าพเจ้าถวายภัตตาหาร ออกพรรษามาแล้วไปที่ไหนก็ถวาย ให้เกียรติผ้ายกผ้าเป็นเรื่องใหญ่ข้าพเจ้าถวายกฐิน ทำนองนี้ จุด พวกเราทั้งหลายนับว่าเป็นผู้ได้รับเกียรติ จากพระพุทธเจ้าว่าให้เกียรติสูงสุด ตรงที่ท่านมอบศาสนาไว้ให้พวกเราทั้งหลาย มีคนไปถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปใครน้อจะ รับใครน้อจะนับถือใครน้อจะเทิดทูนรักษาศาสนาของพระองค์ไว้ ก็ได้รับคำตอบจากพระองค์ว่าพุทธบริษัทสี่ ก็ใครบ้างก็พระภิกษุกับสามเณร อุบาสกกับอุบาสิกา นี่แหละเป็นผู้เป็นบริษัทสี่ เมื่อพวกสี่จำพวกนี้แหละเป็นผู้รักษาเอาไว้ การช่วยเหลือพระสงฆ์ มันก็มีความดีอยู่ใน เรื่องที่เราทำนี้มากมายหลายอย่างทีเดียว พระสงฆ์นั้น เมื่อบวชเข้ามาแล้วท่านก็ทำหน้าที่ของพระสงฆ์ ทำหน้าที่ของพระสงฆ์ จะเรียกว่าท่านทำอะไรบ้างก็กระจัดกระจายก็รวมไม่ได้ก็เลยอยากจะขอ ว่าเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ๆที่พระสงฆ์ได้ทำเอาไว้นั้น ก็คือเรื่องคุณของพระสงฆ์ที่มีอยู่ในสังฆคุณนั่นเอง ที่เราสวดทุก เวลาที่เราทำวัดเช้าทำวัดเย็น ว่าพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดี พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติตรงพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดญาณในธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติชอบยิ่งอย่างนี้ ปฏิบัติดีคือปฏิบัติยังไงปฏิบัติดีก็คือ เมื่อท่านบวชมาแล้วท่านก็รักษาศีล ศีลของท่านก็มากหน่อย227ข้อซึ่งมาในปาฏิโมกข์ ท่านก็รักษาศีลไว้อย่างดี นอกจากรักษาศีลแล้วก็แผ่ความปฏิบัติดีไปยังญาติโยมทั้งหลายอีกโสดหนึ่ง ความดีทั้งหลาย ชวนญาติโยมทั้งหลายให้มีการปฏิบัติดี ปฏิบัติดีมีอะไรบ้างนอกจากรักษาศีลแล้วมีอะไรอีกบ้าง นอกจากรักษาศีลแล้วก็มาสำรวมอินทรีย์ ระวังกิริยามารยาทระวัง ความเป็นไปความเป็นอยู่ให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย ไม่ให้เป็นที่รังเกียจของสังคม ไม่ให้เป็นที่รังเกียจของ สังคมทั่วไป เมื่อปฏิบัติดี หมดแล้วหรือยัง ก็มาปฏิบัติสำรวมนี่แหละ รักษาเนื้อรักษาตัวไปไหนมาไหนเราจะเห็นพระสงฆ์ ไม่ค่อยมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีค่อยงาม แต่อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนั่นก็ ช่วยไม่ได้เหมือนกัน พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อสำรวมอินทรีย์ พระสงฆ์ก็ปฏิบัติอีกอันหนึ่งต่อไปเพื่อ โภชเนมัตตัญญุตารู้จักประมาณเศรษฐกิจพอเพียงอย่างพระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสไว้ เศรษฐกิจเรื่องอาหารเศรษฐกิจเรื่องผ้า อาหารท่านก็ให้ฉันน้อยพอดีจากเช้าถึงเที่ยง โดยประมาณ นี่ก็ไม่ให้เกินกว่านั้นญาติโยมเรากินได้ตลอดวัน ไม่มีใครว่า แล้วก็ปฏิบัติดีเรื่องมักน้อยสันโดษเรื่องผ้าอีกก็ให้มีผ้าจำกัดผ้าที่จำเป็นที่จะใช้จริงๆนั้นมีอยู่เพียง3ผืนเท่านั้น ที่เราเรียกกันว่าผ้าไตรจีวรไตรจีวร ท่านจะรักษาอย่างดีควบคุมอย่างดีดูแลอย่างดีมาให้หนีไปไหนมีการมีวิธีรักษาอีกต่างหาก เหลือเวลานั้นก็ ทำพิธี ประกอบความเพียรเพื่อชำระจิตของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง มีการทำวัดสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรม อยู่อย่างนี้แหละก็เรียกว่า ประกอบความเพียร เพื่อชำระจิตของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง กิเลสพาให้เศร้าหมองท่านก็พยายามล้าง กิเลสเพื่อให้มันจิตตัวเองสะอาด แล้วก็แผ่ไปยังญาติโยมทั้งหลายอีกด้วย พาญาติโยมทั้งหลายแนะนำญาติโยมทั้งหลายให้รู้จักสำวัดรู้จักสวดมนต์รู้จักนั่งสมาธิ รู้จักสวดมนต์รู้จักสาธยายธรรม จากมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่กำลังเวลา นี่ก็คือเรื่องที่พระสงฆ์ได้ กำลังทำอยู่กำลังทำต่อไป เดี๋ยวนั้นก็เรียนธรรมเรียนวินัย เรียนธรรมก็ให้ชื่อเรียนวินัยท่านก็ให้ว่าคันธธุระประเภทเรียนนี้ท่านให้ชื่อว่า คันธธุระบวชเพื่อเรียน เรียนทุกสิ่งทุกอย่างธรรมที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ แม้จะมากมายกายกอง เต็มพระไตรปิฎก 84,000 พระสงฆ์ก็พยายามเรียน นี่ก็เรียกคันธธุระนอกจากนั้นก็ทำตาม ท่านให้ชื่อว่าวิปัสสนาธุระแปลว่าทำตาม พระเจ้าห้ามก็ไม่ทำพระพุทธเจ้าอนุญาตก็ทำให้มากๆทำให้มากเจริญให้มากอย่างนี้ นี่ก็คือปฏิบัติ ส่วนหนึ่ง ที่พระสงฆ์ทำไว้ให้ปรากฏแก่สายตาของชาวโลก ปฏิบัติตรงก็คือพยายามตรงไปตามทางที่ตรงดิ่งไปสู่ความดับทุกข์ไปสู่ความพ้นทุกข์ ความพ้นทุกข์นั้นถ้าจะว่าไปแล้วก็ไปศีลไปตามศีลตามสมาธิตามปัญญานี่แหละ สามอันนี้แหละเป็นทางตรงไปสู่ความพ้นทุกข์ก็พยายามที่จะเดินไปตามศีลตามทาง ถ้าไปตามทางแล้วก็ไม่มีทางอื่นไม่มีที่จะไปอีก แต่มีบางสงฆ์บางท่าน ตกทางก็มีอยู่มากมายกายกอง ตกทางถ้าไปตามทางไม่ผิดแต่ถ้าตกทางแล้วผิดนี่ในเรื่องอย่างนี้ เป็นเรื่องที่พระสงฆ์ท่านทำให้ปรากฏแก่สายตาของชาวโลก นอกจากนั้นก็ปฏิบัติเพื่อ ให้เกิดญาณในธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ ญาณในธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้นี่หายากค้นยาก รู้ยาก เพราะเป็นของสุขุมคัมภีรภาพแต่พระสงฆ์ท่านก็ให้ทำปฏิบัติเพื่อให้เกิดญาณในธรรมดังที่กล่าวมานี่แหละ หาพยายามค้นหาหลีกเร้นหา แสวงจัดสถานที่เพื่อหา เห็นไหมเราจะสังเกตเห็นว่าพระวัดของพระนี่จะอยู่ในป่าดงพงไพรอยู่ในที่สงัด แม้แต่พระเจ้าเองท่านก็สรรเสริญที่สงัดให้หลีกเล้นอยู่ตามวิสัยของสมณะ อยู่ตามวิสัยของพระของเณร สร้างวัดก็สร้างให้มันอยู่ในที่สงบ สถานที่ของข้อวัดปฏิบัติก็ทำเพื่อให้เกิดความสงบอย่างนี้ เรียกว่าเสพเสนาสนะสงัดคน ก็เป็นสิ่งที่เราทำให้เกิด การปรากฏขึ้น ทีนี้ก็ปฏิบัติเพื่อ ให้เกิดความเห็นชอบ ความชอบหลายๆชอบมารวมกัน ปัญญาอันเห็นชอบดำริชอบการงานชอบว่าไปจนครบ8ชอบ ซึ่งเราใช้คำว่าอริยมรรคมีองค์8บางทีเรามีโอกาสมีเวลาเราก็สาธยายอริยมรรคมีองค์8มีญาติโยมหลายคน สวดได้บำเพ็ญสาธยายได้ มีหลายพระที่สามารถที่จะมาแสดง ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกันอย่างแจ่มแจ้งเข้าใจ ก็นี่คือสิ่งที่พระสงฆ์ได้ทำขึ้น เพื่อเผยแผ่นอกจากตัวท่านเองแล้วก็แผ่ไป ยังพุทธบริษัททั้งหลาย พวกเราชาวพุทธเมื่อได้ รับศาสนานับถือศาสนา เราช่วยเหลือพระสงฆ์เอาไว้พระสงฆ์ก็ มีโอกาสมีกำลังยิ่ง ที่จะทำงานให้พระศาสนาช่วยเผยแผ่ศาสนาไปยังสื่อสารมวลชนในลักษณะต่างๆพูดให้ดูทำให้ดูอยู่ให้ฟัง ทั้งที่แสดงคำสอน ตามโอกาสตามเวลาแล้วก็นั่งสมถะดีชวนนั่งในเวลาที่มีโอกาส ชวนสวดมนต์ชวนทำวัดอะไรทำนองนี้แหละ ก็เป็นการเผยแผ่ไป เอาไปเอามาพระสงฆ์ก็เลยพลอยเสื่อมไปถึงญาติโยมทั้งหลายด้วยเจริญไปไม่ใช่เสื่อมไป เจริญไปถึงญาติโยมทั้งหลายด้วย ญาติโยมทั้งหลายก็พอได้เป็นพระสงฆ์ตามพระไป แต่ว่าพระสงฆ์กับพระที่เป็นโยมนั้นก็อาจจะต่างกันอยู่นิดหน่อย พระสงฆ์ที่บวชผ้านุ่งเหลืองๆห่มเหลืองๆนั่นก็เป็นพระสงฆ์ทางพระวินัย ส่วนญาติโยมทั้งหลายเป็นพระสงฆ์ตามธรรม พระสงฆ์ทางธรรม ในเวลาที่เราทำวัดในเวลาที่เราสวดมนต์เราจะได้ยินพระ ธรรมะบทหนึ่งในใจความมีว่าสัทธัมมโชสุปฏิปฏิคุณาภิยุโต แปลเป็นใจความแล้วได้ความว่าพระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น พระสงฆ์ชนิดนี้เป็นพระสงฆ์ ที่เกิดในจิตใจของญาติโยมทั้งหลายด้วยเกิดในพระด้วยเกิดในจิตใจของญาติโยมทั้งหลายด้วยและไม่เกี่ยวกับเพศไม่เกี่ยวกับวัยไม่เกี่ยวกับผ้านุ่งผ้าห่มไม่เกี่ยวกับอายุ เกี่ยวกับจิตใจที่เข้าใจในพระธรรม พระธรรมแต่ละขั้นตอนพระสงฆ์จะได้สาธยายจะได้แสดงออกมา หรือเราจะอ่านเอาเองจากคัมภีร์จากใบลานหรือผู้ใดผู้หนึ่งพูดไปแล้วเกิดความเข้าใจขึ้นมา เช่นท่านจะทอดว่าสีเลนะสุคติงยันติ จะมีความสุขได้เพราะศีลสีเลนะโภคะสัมปทาจะมีความสุขความเจริญก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ก็เพราะศีลอย่างนี้ ถ้าเราทั้งหลายได้ฟังแล้วเกิดความเข้าใจ ท่านก็ให้ชื่อว่าบรรลุธรรมเหมือนกันเข้าใจธรรมนี่แหละคือบรรลุธรรม บรรลุธรรมนี่ก็มีขั้นมีตอนเหมือนกัน จะยกตัวอย่างขึ้นมาเรื่องหนึ่งเรื่องกระแสน้ำ แม่น้ำทุกสายในประเทศไทยแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแม่น้ำถ้าเป็นแม่น้ำเราจะไหลทั้งแล้งทั้งฝนไม่ขาดตอนขาดสาย นั่นคือกระแสน้ำกระแสธรรมก็เป็นเช่นนั้นพระเจ้าท่านก็บอกว่าธรรมะก็มีกระแสเหมือนกันนะธรรมะมันก็เป็นกระแสของมันอยู่เหมือนกัน ถ้าเข้าใจธรรมะนิดหนึ่งท่านก็ว่าเป็นผู้ตกกระแสธรรมแล้วเป็นพระโสดาบันโสดานี่แปลว่ากระแสนะโสตะแปลว่ากระแส กระแสน้ำโสดาบันนี่กระแสธรรม ได้เข้าใจธรรมนิดหนึ่งก็เป็นพระโสดาบันแล้วเข้าใจมากกว่านั้นก็เป็นพระสกิทาคาแล้วมากกว่านั้นก็เป็นพระอนาคามีมากที่สุดถึงจุดหมายปลายทางก็เป็นพระอรหันต์ไปเลยอย่างนี้ นี่คือกระแสธรรมและก็ญาติโยมทั้งหลายก็มีสิทธิ์ เพราะว่าการเข้าใจธรรมะนี้เป็นเรื่องสำคัญ เราก็จะได้จากพระสงฆ์นี่แหละเป็นผู้ทอดถ่ายให้ทอดให้ และก็ชวนกันปฏิบัติ เวลาที่เหลือจากการปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นเวลาที่ทำบุญ ทำบุญในเทศกาลต่าง บุญนี่ก็สำคัญมากเหมือนกันบุญกับเราเรากับบุญนี่ รู้สึกว่าจะเกี่ยวข้องพัวพันกันมาจากหลายภพหลายชาติ นี่ขนาดพวกเราทั้งหลายนั่งอยู่นี่นะ ที่ได้มานั่งอยู่นี่อะไรเป็นผู้ทำให้เราเป็นคนเช่นนี้เป็นคนเช่นนี้ก็เพราะบุญ ทำไมบุญจึงมาสร้างเราสาเหตุที่บุญสร้างเราก็เพราะเราสร้างบุญนั่นแหละ ชาติที่แล้วมา ถอยหลังไปตั้งชาติที่แล้วมานี่แหละ เราได้พากันทำบุญไว้ทำอะไร ก็เข้าใจยากที่แน่ๆก็คือได้ให้ทานเอาไว้ ได้รักษาศีลเอาไว้ได้บำเพ็ญภาวนาเอาไว้ เมื่ออยู่ไปอยู่มาชาติที่แล้วมาแล้วก็แก่เหมือนชาตินี้แหละเกิดมาที่แรกก็นมๆต่อไปก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่มากเข้าก็เหี่ยวกระย่นกระยานกระตาย จิตใจที่อยู่ในร่างกายตัวนั้นก็อยู่ในร่างกายไม่ได้ก็ถอย กระโดดหนีจากร่างกายเก่าไปหาร่างกายใหม่คือร่างกายที่เรามีอยู่นี่แหละ ร่างกายนี้ก็ไม่คงทนอีกเหมือนกันอยู่ไปนานๆก็แก่มันก็จะกระโดดหนีไปสู่ ร่างใหม่ในคราวต่อไปอีกเช่นเดียวกัน บุญนี่แหละเป็นผู้ จิตของเรานี่แหละมันหอบมา ส่วนร่างกายเก่าเราเขาก็เอาไปเผาถ้ามันตายก็เอาไปเผาจิตมันไม่ถูกเผามันมีกิเลสมันมีตัณหา มันไม่อุปทานมันก็ออกมาจากร่างนั้นมาปฏิสนธิร่างนี้ ก็บุญสั่งเพราะฉะนั้น การมาเกิดชาตินี้ก็จึงแตกต่างกันบ้าง บางคนก็ สวยมากบางคนก็สวยน้อย เอามาสรุปเป็นบทธรรมหน่อยหนึ่ง ที่มนุษย์ต้องการในขณะนี้รูปสวย รูปสวยรวยทรัพย์นับวิชามารยาทชาติผู้ดีมีศีลธรรม รูปสวยก็ได้มาเพราะบุญ รวยทรัพย์ก็ได้เพราะบุญ มีปัญญาสติดีก็เพราะบุญ มีมารยาทดีมีศีลมีธรรมก็เพราะบุญอีกเช่นเดียวกัน บุญนี้จึงประสิทธิ์ประสาททุกสิ่งทุกอย่างในการเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา อาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ที่ได้มาร่วมรับทายทาน มาร่วมอนุโมทนาในกองการกุศลของญาติโยมทั้งหลายในคราวครั้งนี้ ขออ้างอิงเอาคุณของพระรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมและคุณของพระอริยสงฆ์ พร้อมด้วยบุญกุศลของญาติโยมทั้งหลายเองที่เคยบำเพ็ญมา จากอดีตบ้างกำลังบำเพ็ญอยู่ในขณะนี้ และจะบำเพ็ญต่อไปจงเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ไพศาล บันดาลให้เจ้าภาพพร้อมด้วย ผู้ที่มาร่วมอนุโมทนาในกองการกุศลทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งใดในทางชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอความปรารถนานั้น จงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด